เราภาวนาบางครั้งเราอ่าน ประวัติ ครูบาอาจารย์ ว่าท่านปฏิบัติง่ายเหลือเกิน พบปั๊บ ใจก็ลองพบปั๊บเอาเห็นนู่นเห็นนี่พบปั๊บก็ได้ ขั้นนั่นขั้นนี้ ไอ้ของเรามันไม่พบไม่พับ มันก็ลำบาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีหวังทุกคนก็มีหวัง พระเจ้าบอกไว้ การปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละคนมีทั้งหมดสี่อย่าง คือเร็วแต่สบาย เร็วแต่ทุกข์ ช้าสบายช้ากับทุกข์ เราเลือกไม่ได้ครับถ้าใครเลือกก็จะเอาเร็วกับสุขนะ แต่เราเลือกไม่ได้ มันอยู่ที่นิสัยของเรากรรมของเราเป็นยังไง ถ้ากรรมของเราก็ต้อง ช้ากับทุกข์ อย่าไปท้อใจ ให้รู้จักปลุกใจเจ้าของ ท่านเคยบอกว่าถ้าว่ามีคนมา ทำความตกลงว่าเขาจะแทงเราด้วยหอก วันละ300 ครั้ง100 ครั้งตอนเช้า100 ครั้งตอน เที่ยง100 ครั้งตอนเย็นทุกวันทุกวัน100 ปี แต่รับรองได้ ว่า พอครบ100 ปีแล้ว เราจะได้ตรัสรู้ท่านบอกว่าน่าจะเอา ถ้าเป็นไปได้นะ แต่เมื่อคนได้ตรัสรู้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้คิดว่าปฏิปทาคงเป็นไปด้วยทุกข์ เพราะความสุขในการ ปฏิบัติความสุขในการถึง ที่สุดของมรรค มันก็จะครอบไปหมดเลย ก็ถือว่าความทุกข์ในการปฏิบัติมันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราปฏิบัติให้มันเห็นว่ามันเล็กๆน้อยๆ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรค จะคิดอย่างนี้ได้สิ่งที่ยากมันก็กลายง่ายสิ่งที่ง่ายก็ยิ่งง่ายละง่ายเลย มันอยู่ที่กำลังใจของเราถ้าเรารู้จักปลุกกำลังใจให้ดี เราก็มีหวังทุกคน